สวัสดีครับ พามาดูปลากัด สวยงาม นะครับผมเป็นปลาลายธงชาตินะครับผมนะครับก็จะมี สีขาว นะครับ เริ่มออกมาแล้วครับผมเนี่ยครับตอนแรกไม่มีสีขาวนะครับตัวนี้ครับตอนแรกจะมีแค่สีแดง กับสีน้ำเงินนะครับผม นี่ครับสีขาวเพิ่งออกมาครับนี่ครับ เนี่ยเป็นปลาลูกเพาะนะครับผมเมื่อก่อนมีเยอะครับผมตอนนี้ก็ ขายหมดแล้วนะครับ เหลือตัวผู้หนึ่งตัวนะครับไว้ดูเล่นครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นครับนี่ก็มี ปลาป่าก็มี นะครับ เนี่ยปลาป่า ตัวเมียกับตัวผู้ครับผมตัวเมียกับตัวผู้ก็เอาไว้ดูเล่นเหมือนกันครับนี่ปลาป่า นี่ครับ ปลาป่าก็ เลี้ยงไว้เพาะพันธุ์นะครับปลาป่า นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เครื่องยังไม่เยอะครับผมเครื่องไม่ใหญ่ครับเนาะแต่ก็พอเป็นแบบสีธงชาติได้เหมือนกันครับนี่ครับ นี่พอเป็นธงชาติได้เหมือนกัน นี่ครับ แต่วันหลังเดี๋ยวจะมาลองเพาะลองดูครับเพราะว่ามีตัวเมียอยู่ นะครับตัวเมียก็มีเยอะนะครับผม ตัวเมียธงชาติก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวเมียธงชาติก็มีเหมือนกันนะครับก็จะมาเพาะลองดูในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็พามาดู สีธงชาตินะครับ นี่ก็เป็นมือใหม่ครับผมมือใหม่นะครับแต่ว่า ไม่ได้เลี้ยงนานมาแล้วครับผมตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผมก็เพิ่งมาเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่จริงๆแล้วเอาไว้ดูสวยงามเนี่ยไม่ต้องไปใส่พวก ใบไม้ นะครับเป็นใบพวก ใบหูกวางนะครับผมไม่ต้องใส่ ถ้าเป็นสายสวยงามครับนะไม่ต้องใส่ครับ ถ้าเป็นสายกัดก็ใส่ใบหูกวางนะครับ อันนี้เป็นสายสวยงามก็ เลี้ยงน้ำใสเลยครับผมนี่ครับสายสวยงามนะครับก็ เอาไว้ดูนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ถามว่ากัดได้ไหมกัดได้ครับผมนี่ครับกัดได้เหมือนกัน นะครับ กัดได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้ากัดมันก็จะ ครีบมันก็จะออกหมดนะครับผมนะครับมันก็จะไม่สวยนะครับเนาะถ้าไปกัดนะครับ <laughs> ก็จะไม่สวยครับนี่ก็เอาไว้ดูเล่นครับผมนี่ครับ ให้หนอนกินนะครับ กินหนอนวันละ5ตัวนะครับผมนี่ครับ